สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดหน่อไม้นะคะ วันนี้เราจะผัดหน่อไม้ใส่หมูกับใบโหระพานะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีเนื้อหมูนะคะ ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ หรือว่าใครชอบทานหมูสามชั้นนะคะ ก็ใช้เป็นสามชั้นแทนได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็หั่นตามชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกแดง กระเทียม แล้วก็ใบโหระพานะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ พอพริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ พอผัดเครื่องเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูผัดหน่อไม้ของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ